สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาลองเกมที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยตอนนี้ก็คือ The Final เป็นแนวอะไรนะบิ๊ก คล้ายๆกับ
เป็น
มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเกมโชว์
FPS
เออ มันเป็นมุมกล้อง
Looting
<laughs> เป็น looting ไม่ใช่บิ๊กพี่ว่ามันเป็นแบบแบ่งทีมกันด้วยแล้วก็ไปเอาตังค์ใน map อ่ะ เออ ใครได้ตังค์เยอะสุดก็น่าจะเป็นผู้ชนะงี้ปะแต่ตัวเกมก็ค่อนข้างจะใหม่อยู่แล้วก็ดังเป็นกระแสเลยเดี๋ยวเราเข้ามาลองเล่นกัน ตอนนี้มันมีโหมดอะไรนะบิ๊กเราเล่นสองคนโหมดบิ๊กเรากด play เนี่ยมันมีโหมดอะไรบ้างอะ มี Quick Play Tournament
กดเพ จ มีแต่ Quick Play
แล้วก็มี Practice ก็เป็นฝึกสอนใช่ไหมฝึกซ้อม เอา Quick Play ก่อนเลย เหมือนเราต้องหาคนมาเพิ่มเดี๋ยวดูน่าจะไปจอยคนอื่นเขา
ใช่
อีกคนนึงอ่ะกดเลย นี่เป็นหัวห้องไง
เอา Quick Cast คือ Cast เป็นโหมดแรกที่เล่นที่เราได้เล่นเนี่ย
อ๋อ มันเป็น3 3v3 อ่ะ เอาเลย Quick Cast ก็ได้ อ๋อ Unlimited Respawn Credit เอามาว่า Respawn ได้ไม่จำกัดใช่ไหม จะตายกี่รอบก็ได้
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งคืออะไร Bank It Bank It เป็น single match แมตช์เดียว เป็นแบบ 3v3 เป็น 4 ทีมอ่ะ ทีมละ 3 คน 4 ทีม
ที่เราสี่ทีม
เดี๋ยวเรามาลองเล่นครั้งแรกดูก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลองเล่น ที่จริงเมื่อกี้ก็ผ่านโหมดฝึกสอนมาแล้ว พอจะเดินอะไรเป็นละ เอาจริงมันก็เหมือนกับพวกเกมยิงทั่วไปอะตอนการยิงใช่ระบบการยิง แต่มันมีเพิ่มมาคือระบบฟิสิกส์ในเกมใช่ไหม มีระบบระเบิดอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่
อันเนี้ยเนี่ยในอย่างไอ้เนี่ยด่านเนี้ยมันบอกว่า
แบบทุบตึกได้
Quick Cash ก็บอกว่าให้เราหา vault ให้เจอ เก็บกล่องใน vault แล้วก็เอาไปที่ Cash Out Station The First Team ทีมไหนที่ แต้มถึง 20,000 ก่อนเป็นผู้ชนะใช่ไหม
ใช่เลย
ก็คือไปหา vault ก่อน เอากล่องจาก vault แล้วก็ไปใส่ในที่ Cash Out Station ก็คือจุดส่งตังค์ ใช่ไหมจุดส่งตังค์แล้วเราก็เก็บตังค์ให้ครบ 20,000 สามารถไปตัดตังค์คนอื่นก็ได้อันนู้นนั่นนี่ได้ มาดู ตอนนี้ผมก็น่าจะปรับกราฟิกไว้แบบ ค่อนข้างจะปานกลางปานกลางบางอันก็ต่ำอ่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องอัดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย เราเข้ามาแล้ว ตอนนี้เราก็ให้เลือกตัวอันนี้ผมเป็นตัวนี้
นี่บิ๊กเป็นตัวใหญ่นั่นแหละ
เออ ที่เอาตัว medium ลองเล่นตัว medium ก่อนเหมือนจะเล่นได้แค่ตัวเดียว กดยังไงก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรปะ
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอ่ะก็อยู่เฉยๆนั่นแหละ อ๋ออีกคนหนึ่งเป็นปืนไฟเหรอ
All right, the powerhouses, the Big Splash, and finally, the Kingfish.
Kingfish <laughs> ทีมเรา Kingfish อะ
It's game time, folks.
ใช่คิงฟิต
Overweight Kingfish เลย
<laughs>
ปลาราชาปลาอ้วน
มาแล้ว
บอหนึ่งระยะห่าง112 เมตรไป เพื่อ
Time to get out my statistics tracker. We've got our very first elimination of the match.
ที่เอาถัง นี้ไปได้
Well, I saw that one coming, June.
มันสามารถกด F ค้างแล้วก็
You know, the trained eye of a former contestant and all that.
ขว้างถังได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวละ มันเป็นของพี่เป็นแป้งนะ แป้ง
เราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะ
เอาปะ
เอ้เราใครตายอ่ะ
ฮะ
เพื่อนตายเหรอ
เพื่อนตายอ่ะ
เพื่อนตก
The Big Splash are washing over Vault 1.
อ๋อมีคนเปิดวอลแล้ว
ชุบเพื่อนยังไงวะ เอ้ยพี่เกาะชุบเพื่อนก่อนกดชุบยังไงนะ กดอีกครั้งชุบเพื่อนใช่ไหม
อ๋อโอ้ตาย โอ้โหชนกัน
อ่ะเพื่อนฟื้นละ
มีแต่คนตัวใหญ่พวก
เออเพื่อนฟื้นละเพื่อนฟื้นละ
อ๋อเพื่อนมันตกล่องเหรอ
อยู่ไหนพี่ตายเหรอ
ใช่มันชนกันเต็มไปหมดเลยพวกตรงนั้นอ่ะมันอัดรูอะ
ชิด
The Big Splash will need to try again. Team wipe.
ไอ้พี่เกิดได้ละ
เอ้ย
They need to resurface and reassess.
โอเค พี่โดนตามตุด เฮ้ยคนข้างหลังทางนี้ เรียบร้อย เอาเราเอาไปใส่แล้วแคทเอาเลย เพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย
ตามไปแล้วไปบิ๊กกำลังตามไป
โอเค
The Big Splash are rejoining the match.
Throwing goo grenade!
โอเคพี่สร้างกับดักกาวละแทงดัก เฮ้ยไปหาเพื่อนเลย
ได้ได้ได้
พี่เอาระเบิดดักไฟไปนี่ไงแคท
The Kingfish are all fired up.
เอา
They've started our first cash out.
โอเคไปกันนะเพื่อนเร็วเราต้องไปกันละ
มันขึ้นไปยังไงวะอ๋อมีทางรูดขึ้น มาจากข้างบนมั้ง
ไม่พี่ระเบิดถังเองโอเคพี่อยู่ข้างบนนะ
ครับบิ๊กบี้อยู่ในห้อง ถ้าจะมาจากข้างล่างปะ
เฮ้ยเฮ้ยหูมันแตกกับแพงแตก
อ๋อมาจากข้างบน เหมือนมันจะขุดเหรอ
A holiday gift!
<laughs> เฮ้ยทางไหนเนี่ย ไม่เจอคนเลยอะ
เพื่อนอยู่ข้างบน อ๋อโอเคโอเคมันยิงกำแพงยิงเพดานกัน
วะ ไล่ละ
เอ้ยเห็นอะไร ละ
Not what you wished for?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ยิงดักทางไอ้ตรงสะพานที่เรากลับมา
เอ้ย เอ้ยล่วงล่วง
เอาเพื่อนตกไปตาย เพื่อนตกไปชุบไม่ได้ละ เฮ้ยตังแล้วเอาแล้วโดนเราพ้นตังบิ๊ก
Impressive steal by the powerhouses.
ไล่ไล่ไปเอา เหลือเลยนิดนึง
เฮ้ยระวังหลังแตกหลังแตก เฮ้ยกำแพงเราแตก
โอเคขับมาละ
โอ้ยตึกแตกตึกแตกตึกแตก
อืม
The Kingfish snatched the cash out.
พื้นกำลังถล่ม
ตึกแตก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 
เอ้ยเห็นแล้วเห็นละทีนี้ไฟ
เฮ้ยตึกที่เราอยู่มันพังแล้วเว้ย
เฮ้ย อือหือ เอ้ยแคทเอา
Cash out
This is exactly what the Kingfish needed.
เรียบร้อยได้แต้ม เฮ้ย
They pocketed our first cash out.
เฮ้ยข้างหน้าปุก เราต้องไปหาบอสอันต่อไปนู่นบอสสองตรงนู้น
รอ รอ สอง ปะ
Secure cash out A, go!
เมาส์กลางบอกได้นะเฮ้ยเชี่ยตรงนี้มันอย่างโล่งเลย
ได้ได้
Access Vault 2.
เอ้ยไม่มีทางออก
Go!
บิ๊ก
Out there!
ทางนี้ทางนี้บิ๊กทางนั้นพี่บอกทางละ
บีบพุ่งเลยแล้วกัน กดคิว
วอลสองอยู่ด้านบน ลองหาทางขึ้นดู
คนยิงกันอยู่ข้างบน
เฮ้ยมี jump pad เฮ้ยโดนดักโดนดัก
The Kingfish are bursting into Vault 2.
มาละ
เรียบร้อย assist เพื่อนกำลัง loot อยู่
เอาพี่มียารักษาเดี๋ยว
เอ้ยมีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ระวังระเบิดไฟ
โอ้ยโอ้ย
Unwrapped it!
เฮ้ยอันนี้มันแพ้ไฟนี่หว่าระวังเราต้องหนีแล้วบิ๊กเราขึ้นบนไป
จะโดดนี่วะเพราะมันอันนี้มันอีกทางหนึ่ง
Cash out อ๋อเพื่อนเอาตังค์มาแล้วบิ๊กไปที่ cash out เลย cash out จุด A
ได้ได้ได้บิ๊กวิ่งตามตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ เฮ้ยอ๋อ
Frag out.
อ๋อโอ้โหโอ้โหมันชนกัน
ร้อย
โอ้มันถือค้อนอ่ะ
ตีได้หนึ่ง
ระวังนะมีตัวถือค้อนมีกำลังวิ่งไป
โอเค เล่นอย่างมั่วอ๋อตกตึกตายไหมเนี่ย ไปละไปละ cash out 100 เมตร
เกิดในห้าสี่สาม
พี่มาที่ไหนของพี่เนี่ย
สองหนึ่งเกิดละ
พี่ไปที่จุด A บิ๊ก กำลังวิ่งไปที่จุด cash out นี่คืออะไร
เอ้ยอยู่บนหัวแคทเอาอยู่บนหัวพี่เลย
มีทางกั้น พี่กำลังไปนะ
เออเพื่อนมาละพี่อยู่กับเพื่อน เอ้ยเอ้ยมีคนตามมา
The Kingfish have commenced a cash out.
เอ้าปลาใส่ตัวเองพี่ยิงฝาตัวเอง
โอ้ยโอ้ย เออตายคู่เออจัดการตรงนั้นเลยเออชุบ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 
เฮ้ยโดนยิงหลังโอ้ย RPG
ล่า ตาย
The Kingfish is fighting hard to avoid a
คือ
โอ้ยมายิงลูกระเบิด
ตายกันหมดเลย
team wipe.
เฮ้ยเราโดนแคชเอาแล้ว
Ouch, the Kingfish suffered a wipeout.
They just couldn't swim away from that one.
เฮ้ยมันวางกับดักบังละอีกทีมมีอยู่สองคนเหรอตอนนี้มันมีกี่ทีมเบคสามปะ
มีสามทีม ทีมเรานำอยู่
เราฟื้นละ
The Kingfish are respawning.
ทีมเรามีตังค์เท่าไหร่แล้วอะ
They need to establish themselves as big fish in a small
มี 10,000 ถ้าได้อี กรอบหนึ่งก็ชนะ เลย
ก็ 10,000ปะแล้วเราต้องจัดการเอาตังค์มาให้ได้
pond.
Goo grenade sent!
นี่ระเบิดไฟนะเวลาปาไฟยัด
กำลังขโมยอยู่
โอ้ยโอ้ย RPG
ขโมยเรียบร้อย
Kingfish have opened a can of worms here. Great speed.
A move that definitely sets the stakes high, Funny.
อยู่ตรงไหนกันนะโอ๊ย
จัดการให้แล้ว
กำลังชุบเพื่อนอยู่ ชุบเรียบร้อย เฮ้ยชิว
Going things up!
นี่คือข้างบนนะโอ้ไม่บนไม่มีตึกแล้วข้างบนไม่มีที่เดิน
ๆไปกี่วิแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กี่วิกี่วิกี่วิใกล้ครบแล้ว
ไปครบแล้วไปครบแล้วเฮ้ยฝั่งนู้นมานะ โอ้ ตามไม่ทันตามไม่ทันเอ
เรียบร้อย้โดนระเบิด
ยชนะ
From all involved.
RPG โดนจรวดขวด <laughs> จรวดถังแก๊ส แตกเอ้ยชนะหรอรอบ
That's a wrap for now, and even though the battle was virtual, our
แรก บอทปะเนี่ยอีกฝ่าย
เฮ้ยชนะเลย
contestants' newfound fame is real.
น่าจะคนหรือ บอท ไม่รู้ละชนะรอบแรก เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มา
เฮ้ยเพื่อนทำแต้มเยอะเนี่ย
ไหนพี่แต้มเท่าไหร่เอง combat score พี่3,500 objective แค่500โอเคเพื่อนเฝ้า objective แต่พี่เป็น support score จุบเพื่อนปะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกสักรอบหนึ่งในคลิปนี้ First Impression รอบแรกถือว่าใช้ได้เลยปะ The Big Splash Kingfish บวก
ใช้ได้เลยเอ้ยได้ตังค์เยอะดี
1,000 VRS มันคือแต้มเอาไว้ซื้อของเหรอ หรือเป็น XP
ใช่
เอาเนี่ย 1,000 VRS
ไอ้ VI ไปซื้อของ โอ้ย EXP เยอะเลย
ได้หมวกอะไรไม่รู้
ได้หมวกเวลสองด้วย
เอ้ยพี่ปลดล็อกตัว Heavy Build แล้วว่ะ
เฮ้ยมีปลดล็อกไลฟ์บิวแล้ว แล้วปลดล็อกตามๆกันเล่นแค่สองรอบก็ครบละ
ต้องอ๋อมันจะสามารถใส่ปืนแต่ละแบบได้ใช่ไหมแต่ละ build เฮ้ย Heavy Build มา อันนี้เล่น RPG ได้เหรอ ถ้าพี่เปลี่ยนอย่าง Edit ใช่ไหม ฮะเปลี่ยนบิวยังไงอ่ะ
กดตรง contestant
ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ edit ปะ
ตรง contestant แล้วก็เลือกหนึ่งอันแล้วกด edit
อ๋อ contestant heavy build ตรงนี้ใช่ไหม edit อ๋อโอเคมี M60 มี Pyrogranite RPG 7 มีสร้าง barricade ได้ งั้นก็เอาตามนี้ก่อน เอาตามที่มันมีอันแรกให้เล่นก่อนแล้วพี่จะลองเล่นดู มา
พี่
พร้อมละ
เอาปืนไฟนะ ซื้อปืนไฟ
เอ้ยมันซื้อปืนได้ด้วยเหรอ กดตรงไหน
ใช่ใช่กดตรง
Equipment ปะ
equipment ใช่ครับ
เอ้ย เรามีตังค์อยู่ อ๋อ เครดิตมัน maximum แค่ 3,000 นี่
ใช่น่าจะ3,000ต่อวันมั้ง
อ๋อ มีปืนอะไรบ้าง
มีซื้อ flamethrower มา
MGL 32 คือปืนอะไร ปืนยิงลูกระเบิดเหรอ Lewis Gun มันมี skill Charge and Slam อ๋อ มันเป็น skill ใช่ไหม800น่ะ
ใช่เป็น skill set skill
อ๋อพี่ซื้อเป็นปืนพ่นไฟมา พี่เอาจาก Siege Hammer เป็นปืนนั่นดีกว่า ยิงระเบิด ลองดิ
นี่ flamethrower
เอ้ยแล้วปืนระเบิดมันก็มีหลายสีด้วย เก็บเบลปืนปะ มันจะเก็บเบลปืนแล้วเปลี่ยนสีได้ นี่เปลี่ยนจากนี่เป็น
อ๋อเออใช่ใช่มัน เปลี่ยน skin สี
มา พร้อมละงั้นก็เอาเลย รอบนี้เราลองมาเล่นตัวใหญ่ดีกว่า วิวตัวใหญ่ มา
เอ้า
เอารอบนี้ทำไมเหลือแค่2คนอ่ะ
เอ้าเพื่อนไม่โหลด อ๋ออีกทีมก็มีแค่สองคนแต่ทีมมีทีมหนึ่งที่มีสามคนด้วย
หรอ อ๋อโอเค ได้ไม่เป็นไร 2คนก็ไหว
Here we go! The Retros, the Overdogs, and finally, the Vogues.
เราเป็นอะไรเดอะโว
The Walk The Walk
Watch closely, folks. They're ready.
เอาแล้ว
แล้วซันต้ามาแล้ว
เฮฟวี่ทีม เดินโคตรช้าเลย
Quick cash. It's a mad sprint to the finish.
ไปที่วอล
First team to bank our total target gets the glory.
ให้คนมันเปิดวอลก็ได้บิ๊กแล้วเราดักก็ได้บิ๊ก
It's all about who can keep their cool in this high-pressure situation, Scotty.
ได้ ได้
เราดักหลอยเอา ไปใกล้ๆกับวอล
The Retros are eyeing the contents of Vault 1.
ตรงนี้มีกระโดด พกมีฟ้า กระโดดตรงนี้
ไปไปไป
นี่นี่นี่
ไปดิ มันตีแตกอ่ะ เฮ้ยเห็นคนละ เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง อ้อแตกพี่ตายด้านหลังบิ๊กระวังหลัง บิ๊กเลย
And with that encounter, we've got our first elimination.
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเออเอาสองตัว
Niceties out there.
โดนล้อมเรามาก่อนบิ๊กโดนล้อมเลย
เออ
โอ้เขายิงกันแบบ
The Vogues will need to reboot.
จ่อยิงดาด
Team wiped.
แตก
ปืนไฟ
เราเข้าเร็วไป เข้าเร็วไปแล้วไม่หลบ มันยิงกันยับเลยอะ
อ๋อเดินมันอ๋อเดินไปตรงนู้นกันละ
มาเปิดละ
เราเกิดใกล้กว่าเดิมแล้วเนี่ย เอาไปด้วย
หยิบถังระเบิดทั้งคู่เลย พี่ยิงเสียงตีนนะ เฮ้ย cash out มาอยู่ข้างหลังเราเองบิ๊กเนี่ยบนหัวเราเลย cash out B
The Retros are partying like it's
อันนี้ cash out A
เฮ้ยนี่ไง cash out B ปะ
2029. They've started our first cash out.
โอ้ไกลจัดเลยแป๊บนึง
มันไปลง cash out A เหรอ
ใช่ อันนี้กาว อันนี้ขึ้น
เฮ้ยทีมเรามีคนมาจอยแล้วนะ
A holiday gift.
นู่นมีคนเดินอยู่ตรงนู้น นี่ Wrecking Ball เราไปได้ปะ
เอ้ยโดนเล็งโดนเล็งพี่โดนหัว
เอ้ยเรา
เอ้ยโดน sniper โดน sniper ระวังระวัง
วิ่งทางนี้นะ วิ่งทางประตูเชื่อมนี้เลย แล้วก็
ลงมาละ
มีเจาะเลยนะ เอ้ยอ๋อมีคนเจาะข้างล่าง แต่มีเจาะได้ปะวะ อยากเอา RPG ยิงพื้นอะ
Cash out อยู่ข้างบนนะ
เอ้ย เอ้ยตายอ่ะตาย
The Retros just rolled up their sleeves to grab the lead.
คู่
Throwing pyro grenade!
เออเข้าไปชุบได้ไหม เฟบิก
ไปยังไปยัง
เอ้ยโอเคฟื้นละฟื้นละ เอ้ย
Get away!
ทำไมเหลือเลือดแค่นี้วะเนี่ย
พี่แตกพี่แตกแล้ว
ตายหนึ่ง
ระวังข้างหลังนะ มันนี้มีสอง
Our first cash out goes to the Retros. Let's see whether they can keep that momentum going.
เอ้ย เอ้ยตรงไหนยิงอ่ะอ๋อตายอ๋อด้านไหน
ระเบิดตึกทิ้งแล้ว
เอ้ยมันมีตัวอยู่ข้างบนลูก
เออพี่ตายพี่ตายโอ้ยสองคนข้างล่างสองคนเลยบิ๊ก
อ๋อเรา เพื่อนเหลือปะเนี่ย
โอ้ยตัวเร็วแม่งเร็วมากเลยอะ พี่โดนมีดตีว่ะ
เฮ้ยเพื่อนช่วยบุกละ
จุบไปละ เจ๋งแจ๋ว ข้างบน
บิ๊กเกิด
RPG on roof!
บอสสอง
เฮ้ยตายอีกรอบแล้วบิ๊กข้างล่างโอ้ ตายจุดเดิมเลยบิ๊กมันตามบิ๊กไปแล้วระวังหลังบิ๊ก
นายบิ๊กเกิดไกลๆแล้วอันนี้มันเป็นบอสสองแล้ว
A delicate situation for the Vogues.
เฮ้ย พี่ตายเหรอ
They're just one
ไม่ใช่ดิเพื่อนตาย
เพื่อนตาย
elimination away from wiping. The Overdogs are sniffing around Vault 2.
เฮ้ยทีมเราไม่ได้แต้มเลยเหรอศูนย์
โอ้
spawn ก่อน respawn
มีสปากันใกล้ๆแล้วเนี่ย เอ้ยเอาตังค์มาแล้ว
พี่เกิดด้านบนนะ cash out B ทางนู้น
แคทเอาบีวิ่งเข้าร่อง
แล้วไป cash out ไหน เราไป cash out ไหนเนี่ย
แคทเอาบีเขาแคทเอาบี โอ้ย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 
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
กระโดดหนีเอ้ยอาชีพหายโอ้โหตาย อ๋อตังมันล่วงไปไหน
This'll burn. Sending a rocket.
เอาใจคิว โอ้ยเอ้ยเอ้ยตายอีกแล้วโอ้โห โดนแคมป์ศพ
Barricade deployed. Placing a cover.
เฮ้ยเพื่อนเก่งอยู่ เป็นพี่บุ๊กดีกว่าไม่ใช่เพื่อน
ใช่ เราถือตังค์ปะเนี่ยสภาพ
ใช่ใช่เราแคทเอาไปปะ
เราแค่เจ้าเราทำไมไม่มีคนมาขโมย
เอ้ยยังนี่หว่า
เออ
จะบิ๊กเกิดละ
เรามาดักที่จุด cash out อะ
ตังมันอยู่ตรงนั้นกำลังกระโดด
ตังค์อยู่ไหนใช่ เอ้ยตังค์อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตังค์ตัดหน้าเฮ้ย
อยู่นะ
Peace, love, and a cash box for the Retros as they have started again.
เออพี่ตายหน้าประตูระวังข้างบนสองคน
Viewers at home, an event is on the way that will make things pretty interesting for our
อะไรอะ orbital laser
Here's some protection.
contestants.
ใช่เป็นเลเซอร์ถ้าอยู่นิ่งๆ
The Overdogs have lost most members of their pack.
ตรงไหนวะ
Just a single contestant remaining out there. RPG away.
Our laser in the sky is now operational and scanning for any contestants who are standing still. Our contestants need to keep moving or find cover.
โอเค ถ้าอยู่กับที่อยู่กับที่จะตายอยู่กับที่ตาย
The Vibes sure know how to steal
อ๋อโอเคโอเคโอเคเห็นแล้วละ
Great play.
ไอ้เหี้ยพี่ตกตึก
โอ้ยหลบ
พี่ชาตกตึก
ตกตึกอ่ะอ้าวชิบหาย
พี่ชาตกตึก
อ๋อมันเด้งมันเด้งมันเด้งขึ้นมาอยู่มันเด้งขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวไปหยิบฮะ
จะชาร์จชนคนพี่ตกตึก
พอตายโอ้
โอ้โหเพื่อนแบกเลย สวยละที่ชาร์จตกตึก ทีมเราศูนย์เลยมิก
เออเอ้ยเกือบได้แล้ว อ่ะ
The Vogues will need to try again. Team wiped.
รอบนี้อนาถ ผมมันยิงกันยับเลย
เอ้ยมีแจมมันยิงมันแจมกัน อยู่
Cash out. Great steal.
ที่เราเกิดอีก5 วิ
เออมีอีก3 วิ
เปิดแล้วกูเกิดแล้ว
เปิดแล้ว เปิดกันหมดเลยมะ
The Vogues just made their return to the arena.
เอาตังค์ RPG รอละ
มีไปทางนี้
The Overdogs looted a cash out.
ไปข้างๆนะ
เอ๊ะขโมยแล้วขโมย อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไหว ทีมสีม่วงได้เหรอ
โดนอะไรอ่ะ
เอ อทีมสีม่วงได้เสร็จ
Rocket delivery. Cash out complete, and the Overdogs just got richer.
หนึ่ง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 ละ
Pyro grenade out.
เราที่สุดท้ายอะ
ระวังมีคนวิ่งอยู่มีคนวิ่งอยู่ เฮ้ย Orbiter โอ้โหเลเซอร์ Orbiter เลเซอร์ระวัง
โอเลเซอร์เรา ไป
There's a new vault to fight for in the arena.
ที่สามนะ
ไป
The Overdogs are rejoining the match.
ไปทางไหนดีอะ
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
ไปทางนี้นะ
The Overdogs are
ทางนี้แล้วกัน ไปทาง
ตามมาละโอ้
rising to the
เดียวกันเลย
เราตามกันมาหมดเลย
challenge. They're opening Vault 3.
มีคนเปิดบอส3แล้วเหรอ
ใช่ใช่มีคนกำลังเปิดอยู่สีม่วง ทีมเมื่อกี้ ขึ้นด้านบนเหรอ
โอ้โหเดินยาวบอส3อยู่ด้านหน้าทางซ้ายมือแล้วก็แค่เอาซีใกล้ๆกับบอส3เลย
เออวอลสาม
เฮ้ยข้างหน้ามีคนเอ้ยพี่ตาย
We're halfway through the round, and there's been plenty of action.
ระวัง ทีมอยู่ ด้านล่างด้านเท้าเลย
Let's see how the next half will play out.
มีชุบพี่ก่อนก็ได้
The contestants are definitely showcasing the spirit of our
หยิบพี่ขึ้น
ตายตาย
sponsors.
เฮ้ยมันมีคนดัก บนหัวมุม
Let's see if they can maintain this level of intensity throughout the match.
บนตึกบนหัวเราเลยเห็น ปะ
เอออ๋อตรงนี้
ดักบนหัวมุมบนตึก
The Overdogs don't need to start licking their
ปืนไฟมัน
นี่คือเพื่อนเราปะ
yet. They
ยิงเล็ง
นี่ใช่เพื่อน เราปะ
still have one teammate left out there.
ไม่ได้อะ ใช่ใช่เพื่อนปะ
ใช่ดิ
ไม่ใช่อันนี้มันเมนเดต้า
โหอีทีมเขาคิวกัน15แต่สุดท้ายมาอยู่ที่ objective time
เอ้ยเอาเพื่อนชุบละเออใช่จริงด้วย
ชุบไปชุบไป thank you โอ้ย เอากล่องกันแล้ว
A totally tubular play as the Retros have just started a cash out.
ทางไหนดี ขึ้นทางนี้แล้วกัน
RPG away.
พี่ขึ้นสะพานไปนะเอ้ยขึ้นบันไดไป
เออ steal เรียบร้อย
The Vogue stolen cash out.
ถูกเพื่อน เรียบร้อยโอ๊ย
พี่อยู่ที่ objective เลย ระวังพี่มีคนไปมีคนไป
โอ๊ยตายตายเรียบร้อย
ไม่ตายไม่ตายอยู่นี่โอ้ยมันตัวเร็วมาก
มือเพื่อนเพื่อนพี่อยู่เพื่อนเพื่อนชุบบิ๊กได้อยู่ โอเคโอเคมาละ
ไปข้างหลังพี่ระวังไปข้างหลัง
ได้ได้ได้
สองตัวนะระวังอยู่บนหัวบิ๊กเลยบนหัวเลยอ่ะ โอ้เผา ลงแก๊สพิษ เพื่อนตายระวัง2 1พี่ฟื้นละ โอ้แล้วพี่เกิดอย่างไกล
โอ้ยจุดไฟ อ๋อตายตายโอ้ย
All eyes are on the Vogue's last contestant. This could be a chance for them to get on our highlight reel.
โอ้ยของมันกำลังขโมยอยู่ โอ้ยไม่นะสีชมพู
The clock has stopped and no
เออ
Third place เรียบร้อย
แพ้เลย
ที่สามรอบนี้ได้ศูนย์
As we power down the simulation and our contestants unplug, let's take a moment to applaud our new rising stars.
โอเคเวกพี่ว่าฝีมือว่ะเราต้องไปฝึกฝีมือมาแล้วเวกสภาพอันนานมาก
เออ ใช่ฝีมือ
Objective Time พี่ศูนย์อ่ะพี่ไม่ได้ไป Objective เลยหลงทางเป็นหลัก โอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเกม The Final ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันมานะครับว่าเดี๋ยวจะดูไอ้เกมนี้ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวผมน่าจะไปฝึกฝีมือเล่นกันต่อก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ
บ๊ายบาย
กดล็อกร่างผอมร่างเจ็บ <laughs> ร่าง
กำลังของเจ๊เจ๊
J3K